<coughs> ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Kazer Official นะครับ ก็วันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมรหัสที่ผมเล่นไม่ใช่เป็น 30M ก็เพราะผมเอารหัสเขาไปเล่น แล้วผมพิมพ์คำว่าเกย์แล้วแม่งก็โดน Roblox แบนไป1วันเต็มๆไอ้เหี้ยเจ้าของรหัสเขาก็เลยอดเล่น Combat Warrior เขาแบบอยากเล่นมาก ผมก็เลยต้องเอารหัสผมมา แล้วรหัสผมนี่ 13M แล้วครับ แหมผมไปแอบซุ่มซ้อมแอบฟาร์มมาจาก อาทิตย์ก่อน 7M อาทิตย์นี้ 13M ละ แล้ววันนี้เราก็จะไปอยู่กับซีรีส์ ผลเกรียนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นผลเสือ ผลที่โคตรพ่อโคตรแม่โกง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยผมกูออกด้วยเหรอ หัวลิงนี่จริงมานุบาลนั่นแหละไอ้สัส ขอโทษทีครับขอโทษที่หยาบคาย โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาผลเสือไปเกรียนกันนะครับ ก็แค่ผลเสือผลเดียวผลเหี้ยนี่คือแบบ ผมบอกเลยไม่ต้องมีดาบมีอะไร แค่ผลเสือก็พอละเดี๋ยวเราไปหาล่าดีกว่า แต่เซิร์ฟนี้ไม่มีใครให้ผมล่าเลยมันอยู่ใน safe กันหมดเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ย แต่พวกนี้มันก็โอ้โหแลกของขวัญกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าครับเซิร์ฟนี้ผมว่าน่าจะไม่เจอนะ ขอเปลี่ยนเซิร์ฟไป โอเคครับตอนนี้เราก็เจอเซิร์ฟอะไรนะครับก็มี 7M นะครับ อะไรขอผลพระน้อยครับ หน่อยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราจะเอาผลเสือไปเกียนก็ น้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะพอดีพี่ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป โอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงกันในนี่เลยวะ หอมซะหน่อยวะ ไอเวนไปไหนแล้ว อย่าหนีไม่ให้หนี ไม่ให้หนีอย่าทำแบบนี้ไม่อนุญาตให้หนีไอ้น้อง นะผมก็เล่นผลเกรียนๆไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ผมกำลัง จะหัดเล่นโอ้ยไอ้เหี้ยกดเผาก่อนเลยเผื่อกูโดน อันนี้ GM ไม่รู้ กูใส่หมด กูใส่หมดไม่สนลูกใครครับ เฮ้ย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 มันจะไปไหนวะ มันจะหนีเราอย่างเดียวเลย เหี้ยมันหนีไปไหนวะลาวาอีกแล้ว อุ้ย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 ไม่ได้โดนมันตีแล้ว เอ้าตายเอ้า ไอ้เหี้ยมันเหยียบลาวาตายเหรอวะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันโอ้แล้วดูดิมันมาส่งเราที่ไหนเนี่ยเอามันเปิดเลยโอเคครับผมรอเลยแล้วกันทั้งนั้น ไอ้ผม warp หนีกัน เผื่อมันมีใครที่ตามเปิดหาเราอ้าวโดนคู่นะ จะเอากับตำเอ้ย จะเอากับผลเสือเหรอไอ้หนูอุ้ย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 เชี่ยกับตายสัตว์ มันหนีไปไหนวะ มันไม่รู้เหรอวะว่ากูโล มันกู warp ตามมันไม่ได้เดี๋ยวไปไหนแล้ว มันหายครับ อ้าว โอเคไปเจอละ โอ้มันหนีไวซะเหลือเกินวะ ขออนุญาตตามมันก่อนแล้วกันครับ ตายตายให้กูเถอะไม่ตายวะ มัน warp หนีไปอีกละ ลาวาอีกปะเนี่ย ใช่ มันหนีเรารัวๆเลยวะมันดู ก็น้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหนีได้หนีดีวะ มันหนีไปนู่นแล้วมันหนีไปไววะ ขออนุญาตตามแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ผมไม่มั่นใจนะว่าจะตามมันทันหรือเปล่า แม่งไวมากเลย ดู เชี่ยมันหนีอีกแล้ววะ กูไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยมันจะหนีแรงหนาวะ มันไม่จะตายแล้วคนดูไอ้ผลเชี่ยนี่มันเกรียนมากเลย นี่ไงน้องนี่ไงน้องตายตายตายมีเผาอีกโอเคครับขอบคุณเฮ้ยใครมาเนี่ย ใครมาไม่รู้ ชื่อรู้ ชื่อรู้มันเปิดเผาแล้ว อุ้ยเชี่ยเปิดเทนเลยน้อง เฮ้ยผมว่าผมต้องเป็นฝ่ายที่ต้องหนีแล้วล่ะไอ้นี่มันเปิดเผาได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตหนีกัน เอาแล้วมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันกี่ M วะเมื่อกี้มันเปิดเรา โอ้โหไอ้เหี้ย มึงอยู่กันเป็นครอบครัวเลยป่ะนะ ว่าไม่ใช่ละ ผมว่าเราอาจจะโดนลุมนะในคลิปนี้ เฮ้ย แต่นั่นมันเปิดเผาอยู่อะผมไม่อยากเข้าเลยวะ เดี๋ยววะโอ้จะตายนี่ว่ะ ตายตายตายไอ้เหี้ยนะเข้าหัวอะไรเอา 7M แตก 7M แตกสวยสวย เรากูได้นี่มาแล้วอุ๊ยเข้าไป โอเคกูว่าแตกอยู่ดีเฮ้ย คนโดนสวย สวย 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 อันนั้นอะไรคนหิมะคนหิมะ คนหิมะนะครับ เราต้องระวังเดี๋ยวเข้าไป โอเค กูต้องเข้าแล้วตอนนี้ เฮ้ยโดนอีกแล้ว คือผลเสือผมเล่นไม่เป็นนะใคร น้องๆก็อย่าด่าผมกากนะผมเล่นมั่วหมดเลยเฮ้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 ย จะตุยเฮียแปลงร่างดิแปลงเผ่าวะ อุ้ยแปลงดิ อุ้ยแปลงแปลงแปลงไอ้เหี้ยกับตายสัตว์ ไปละไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ ไอ้หนู อุ้ยมันจะฆ่าเรา อ๋อไอ้เหี้ยกูหนีละไอ้สัตว์ใครอยู่ก็อยู่วะ อุ้ยเหี้ยกูจะตายสัตว์ จะมาผลเสือวิ่งดิ ไม่ไง มึงจะเอากูใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงมานี่กูโดนอีกแล้ว นี่ไงมึงจะเอากูใช่ไหมไอ้ 7M จะมาสู้กับเสือไอ้นั่นมิงไอ้นั่นมิงไม่เป็นไรครับเราเปิดทุกคนเราเปิดทุกคนไม่สนว่าใครไอ้น้อง ผมแม่งโคตรมั่วเลยตอนนี้ ผมว่าผลเสือที่เป็นผลที่มั่วบ้านงานดีสุดแล้วนะ ผมรู้สึกว่าผมไปเล่นมั่วๆมันก็ฆ่าได้ว่ะ มันโคตรขี้เกียจเลย ไอ้นี่ก็รอดทุกรอบเลยเว้ย เมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้นี่จะตายละ ผมกูล่าไม่เป็นตัวแล้วแต่ตอนนี้ ผลเกลียนแล้วก็ เอามาเล่นจังเลยนี่อ่ะแตกอีกครับผม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมึงจะหนีไปไหนเวท มึงมานี่มึงมานี่มึงอย่าหนีกู ตาย โอ้โห มันรอดได้ไงวะ เชี่ยตามไม่ทัน ตาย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 กูเถอะตายกูเถอะเออตายอีกหนึ่งครับ อันนี้กี่ M อ่ะ 8M แน่เลย โอ้ไอ้นี่ต้องมีปลาเค็มกับเราแล้วล่ะผมว่า มึงจะหนีไปไหนมึงหนีใคร ก็ได้แต่มึงหนีเสือโคร่งไม่รอดหรอกไอ้หนู เทียบจะกดกีตาร์ใส่เราหนีกัน แล้วกด เอาก็ได้นะก็ไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้ว ก็แรงอยู่ก็แรงอยู่ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าชอบดี3-3ไอ้หนู กูโดนอีกแล้ว ตาเห็นตัว นี่ไง นี่ไงผลที่กูเล่นมั่วที่สุดในชีวิต แล้วมันก็ฆ่าได้ด้วยไม่รู้เพราะอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรหนูเป็นอะไรหนูอยากลาดไอ้อย่าลาดอย่าฆ่าอะไรวะพูดผิด อะไรอะไรอุ้ยเที่ยวไปละเจอกัน นี่ไงมึงจะเอาสายฟ้ามาใส่กูเหรอสายฟ้าของมึงอ่ะ นี่กูโดนกันสายฟ้าไม่เข้าไม่เข้ามาเลย เผ่านี้โคตรเอ้าบักลงไปเหรอ เผ่านี้แม่งโคตรขี้โกงอ่ะ 13.3 นะครับเมื่อกี้ยัง 13.2 เออไอ้นี่มันคล่องกับเรามากเลยนะทุกคนอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามัน เสียอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงกูสวนกูสวน กูกด skill สวนกูกด skill สวน แล้วกูก็สวนไงแล้วกูสวนไงเฮ้ยเอาอีกแล้ว warp หนีก่อนกูนะ warp หนีก่อน warp หนีก่อนกู warp หนีก่อนไอ้หนูไอ้หนู ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนลุมหรือเปล่าวะ ทำไมเหมือนกูโดนลุมเลยนะ มึงมานี่อ่ะมึงแทนก็ได้กูเอามึงแทนก็ได้มึงลุมกูนะฮะ มึงลุมกูใช่ไหม มึงจะไปไหนอุ้ยไอ้เหี้ยเราโดนลุม ไอ้เนี่ยตายเนี่ยตาย อุ้ยไอ้เหี้ย มันจะลุมผมนะเพื่ออะไรวะ โอ้ยเหี้ยโดนลุม เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย จะลุมแรงหน่าวะ โอ้ยกูโดนอีกแล้ว มึงเลิกลุมกูสักที ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลุมกูจังเลยวะ ผมว่าผมอาจจะตายวะอุ้ยแต่นี่จะตายก่อนผมไม่ตายวะ โอ้โหกูโดนอีกแล้ว มันจะลุมกูทำพื้อ กูไม่เข้าใจว่ะ อุ้ยเหี้ย ตาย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  ใครเห็นก็ว่าตายเหี้ย ปิด โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยเหี้ย โอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคนนี้มันปัดตาเมื่อกี้ยังวะ เอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูว่าไม่ได้แล้วผมต้องหนีแล้วทุกคน เหี้ยมันลุมหนเสือมันลุมหนเสืออุ้ยเหี้ยกูแค่หนเสือตาดำๆนะทำไมต้องลุมกู กูไม่เข้าใจ เอาเฮ้ย หยุดลุมกันสักทีดิเฮ้ย เฮ้ยกูต้องหนีละไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมันถ้ามันตามอย่างงี้ผมตายนะ เหี้ยลุงผลเสือผลเดียว GM มันวะ GM มันวะฮะ ลุงผลเสือตาดำๆผลเสือโกงตรงไหน น้องๆช่วยบอกพี่ทีผลเสือโกงตรงไหน ผลเสือโกงตรงไหนฮะเนี่ยขนาดมึงลุมเนี่ยมันโกงตรงไหนกูอยากรู้ พี่โทษครับอารมณ์มันมาโทษที โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูระเบื่อว่ะ มันจะลุมทำเพื่ออะไรวะ โอ้โอ้ กูว่ากูน่าจะตายไม่นานเนี่ย โอ้ โอ้เผาไหมกูเถอะ โอ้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  โอ้โอ้ รอดได้ไงวะ โอ้ยเหี้ยจะตายโอ้ยกูก็กลัวกูก็กลัวกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ไอ้น้องใครอยู่ก็อยู่ แต่กูไปแล้วเพราะกูก็กลัวไอ้เหี้ยกูจะตายขอร้องขอร้องขอร้อง อุ้ยเหี้ยอ่ะ อย่าลุมเสือไม่นะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรไปเป็น ฟ้องช่วยแบบอะไรของมัน แม่งลุมกูจนกูตายโอเคไม่เป็นไรครับผมว่าผมได้มันเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะมีเผ่านะ โอ้โหยันโด โอ้โห เผ่ามันหมดก่อนผมเอามันแน่ไอ้สองตัวนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย หรือกูจะเปลี่ยนเซิร์ฟหนีวะแต่กูเป็นเสือนะเว้ยไม่จะเสียศักดิ์ศรีของเสือมากเลยโอ้โหแต่มึง3คนกูก็ไม่ไหวนะ 7.5 โอ้โหผมว่าผมถอยดีกว่ากว่าแม่งจะตายคุณ <laughs> คุณนึกว่าโป มันขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องๆหนูๆ เสือมันขนาดนั้นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมันโคตรขี้โกงเลยเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าผมโดนลุมว่ะ แม่งเฮ้ยผมเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อ เสือต้องขย้ำนะครับเราเป็นเสือแล้วต้องไปไล่ขย้ำเหยื่อนะครับ เสือเล่นโมจิไงขย้ำโมจิเลย เฮ้ยเชี่ยมันจะไปไหนวะ โอ้ผมตามไม่ทันวะ เซิร์ฟยัง ping โอ้เซิร์ฟ ping มาก ping 300เนี่ยผมรอเลย อ๋อเฮ้ยเหมือนมึงรู้อะ เสือมาขย้ำเหยื่อแล้วไอ้น้อง ไอ้น้อง ตาย ตายเถอะตาย ตาย เออ ใครเข้าดิสมา ดูแป๊บ โอเค โอเคนะผมก็ขออนุญาต ฆ่าเจเรมี่แทนเขาเลยละกัน โอ้โหตายเถอะตายเถอะ ตาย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  โอ้เซิร์ฟแม่งอย่าง ping เลยแล้วกูได้อะไรเนี่ย Black Spike มันมีอะไรดับด้วยวะอุ้ยอันนี้เหรอผมไม่รู้เนี่ยผมเพิ่งได้ ก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ แม่งผมไปหาคนแบบ เหมือนคนเขานอนกันหมดแล้วนะไม่เจอเลยวะ แถวแบบแถบสิงคโปร์แถวบ้านเราที่แบบ ping น้อยๆอ่ะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อให้พี่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์กันเยอะๆครับคลิปนี้ผมว่าขอสัก20ไลค์ก็พอละ หวังว่าจะมีคนกดให้พี่นะไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ